สวัสดีค่ะทุกคน อะไรเอ่ย สูงเยี่ยมเทียมฟ้า แต่ต่ำกว่าหญ้านิดเดียว บ้านใหญ่ บ้านใน บ้านก๋ง ทุกคนมีกี่บ้านคะ ของที่บ้านพี่มีสามบ้านนะคะ มีสี่บ้านทั้งบ้านปัจจุบัน นึกถึงบ้านใหญ่ค่ะ ถอนหญ้าแล้ว สมัยก่อน ก๋งปลูกถั่วค่ะ นึกถึงตอน ถอนถั่วค่ะ จะมีแมลงเล็กๆ มาเที่ยวกัดหูกัดตาค่ะ ทุกคนต้องใช้ธูปจุดเพื่อเสียบไว้ข้างๆหูกันแมลงค่ะ นึกถึงตอนนั้นแล้วก็สนุกแล้วก็ รู้สึก ขำๆเหมือนกันนะคะ วิธีแก้ปัญหาของคนโบราณ สวัสดีค่ะทุกคน ถอนหญ้ากันก่อนนะคะ